อันนี้กล่องพี่น้อง ขึ้นแผ่นข้างบ่ทันได้แล้ว สองกล่องเมื่อวานนี้ กำลังได้กล่องละข้าง ได้กล่องละข้างพี่น้อง อันนี้คือกล่องมัน นี่ ไปหาเศษผ้ามาเด้อ เศษผ้ามา มีบ่ ใครจะบริจาคเสื้อ ฮะ เย้ เออ มันไม่มีเศษผ้าน่ะ เขมรมีบ่ พม่ามีบ่ พม่าเฮ็ดงานอยู่กัน <laughs> โอ้โห มึงสิแล่นนำหยังกะด้อกะเดี้ย มานี่ บ่ ไม่ไป มันเจ็บขา ไม่ไป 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 มา เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมา โอ้ย นั่งรออยู่นี่ เดี๋ยวพ่อก็มา นั่งลง นั่งลง ย่างไปไสกะย่างนำเว้ย เอ๊ะ หมาบักโป้ ไอ้โป้ตาเดียว ฉายา มันคือไอ้โป้ตาเดียว ไอ้โป้ไหนล่ะ ไอ้โป้ตาเดียว นี่ อันนี้แม่จะพาเล่นสี <laughs> สิพาบักโป้เล่นสีก่อนมื้อนี้พี่น้อง เล่นสีแดง พ่อไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวก็มา นั่งรอ นั่งรอ ดูนั่งรถ ดูรถสิเนี่ย รถวิ่งลอยล่ายลอยล่ายเลย มีแต่คันใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ยามคืนนี่รถแล่นอย่างดังแฮงขนาดพี่น้อง แต่รถสิบล้อแล่นยามมื้อคืน นอนอยู่แต่สะเดิด นอนอยู่ติดถนน อะไรโป้วิ่ง ฮะ อะไร รู้จักรถไหม ฮะ นั่งถ่าทาสีอยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเชื่อมภายใน น่าสิมื้ออื่น มื้ออื่นน่าสิได้เชื่อม มื้อนี้สิปิดกล่อง ปิดกล่อง ปิดฝา แล้วก็เชื่อม 2 วัน 3 วันก็คงสิแล้ว เกือบแล้วพุ้นละมั้ง 2-3 มื้อ ตีกล่อง ประมาณ ไปปูไป แม่พาเดินมาดูนี่ พาปีโป้มาเกือบเดือนแล้ว เสร็จงานนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว มาหลายมื้อแล้วพี่น้อง จากท้องไร่ท้องนามาหลายวันแล้วไอ้โจ้ หยุด หยุด นี่เขาสิเทอหย่างนี้ กำแพงบ่ วันนี้วันอาทิตย์ โรงงานหยุดพี่น้อง มันเลยเงียบจักหน่อย โอ้ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดงานก่อน ทาสีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่